สวัสดีค่ะ ที่นี่วังอาค่ะ วันพฤหัสที่ 1 พฤษภาคม 2568 ค่ะ เวลา 9 นาฬิกาค่ะ เอ๊ะ เราเอากิ่งกระบูนมาทำไมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
วันแรงงานแห่งชาตินะครับ ตอนนี้เรากำลังจะใช้แรงงานนะครับ นี่คุณจารุวรรณ ใช้แรงงาน ผมเองนี่แหละ นี่กำลังทำเหล็กสามเหลี่ยมพร้อม แสม และนี่กระบูนนะครับก็คือเวลาจะลากเลนเนี่ยเราต้องลาก สดๆนะฮะจะมีไม้จะได้ไม่ร่วง เพราะตอนนี้ ที่กุ้งป่วยนะครับ ตัวแดงเนี่ยก็คือเลนไม่สะอาดวันนั้นแมคโครมาตักนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการบำบัดเลนก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะลงกุ้งใหม่นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันในเรือ
เดี๋ยวเราจะลากเรือทรงนี้นะคะ มัดแบบนี้ค่ะ ดูซิว่าจะลากไหวไหม ปฏิบัติการก็เริ่มขึ้นนะคะ ไปเอาเชือก
นี่เหรอ
ใส่เชือกนะคะกับตะขอที่ท้ายเรือค่ะ คล้องเชือกกับตะขอค่ะ เราก็ลากเรือมาได้สักพักแล้วนะคะเราก็หยุดเช็คค่ะ รู้สึกว่าการลากได้ผลดีมากนะคะทั้งที่น้ำเยอะแต่โคลนก็ลอยขึ้นมาเต็มหน้าน้ำเป็นฟองฟอดเลยค่ะเพราะว่าเลนเน่ามาก เลนท้ายที่ดำปีเลยค่ะ ใบพัดพันนะคะ น้ำก็ค่อนข้างดำค่ะ
มันเกี่ยวล่างเลยจะได้
สเก็นนะคะเพื่อร้อยเชือกค่ะ เปลี่ยนเป็นลากข้างล่างที่เห็นนี่คือลากเหล็กสามเหลี่ยมอยู่ใต้ท้องเรือนะคะ มีอุปกรณ์2ชิ้นค่ะ ใต้ท้องเรือเป็นเหล็ก สามเหลี่ยมมีโซ่ส่วนด้านหลังนั้นเป็นกิ่งตะบูนค่ะ เยอะมากเลยนะคะ